เช็คง่ายๆ ห้า อาการบ่งบอกว่าสายตาของคุณเริ่มเปลี่ยนไป ก่อนที่จะไปฟังสาระดีๆแบบนี้ มินขอหัวใจคนละหนึ่งดวงเพื่อเป็นกำลังใจให้มินด้วยนะคะ ต้องบอกแบบนี้นะคะ ปัญหาสายตานั้นมีความซับซ้อน ถึงแม้ว่าตัดแว่นไปแล้วก็ต้องคอยหมั่นสังเกตอาการและคอยอัปเดตอยู่เรื่อยๆ เพื่อให้รู้ทันแก้ไขปัญหาได้อย่างตรงจุด วันนี้เราจะมาเช็ค ห้า อาการบ่งบอกว่าสายตาของคุณเริ่มมีการเปลี่ยนไป หนึ่ง เริ่มมองป้ายบอกทางไม่ชัด ต้องเพ่งในระยะไกล นั่นแสดงว่าสายตาของคุณเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงที่เพิ่มขึ้น สอง เริ่มต้องเพ่งในระยะใกล้ หรือว่าต้องยืดวัตถุออกไปไกลๆ ถึงจะมองได้ชัดเจน นั่นแสดงว่าคุณเริ่มมีสายตายาวตามวัย หรือสายตายาวที่เพิ่มขึ้นนะคะ สาม เห็นภาพซ้อนหรือเห็นตัวหนังสือเป็นเงาๆ ซ้อนๆกันมากขึ้น แสดงว่าคุณเริ่มมีปัญหาสายตาเอียง หรือว่าสายตาเอียงของคุณกำลังเพิ่มขึ้น สี่ ปวดหัวปวดตาช่วงตอนเย็นหรือว่าช่วงเลิกงาน แสดงว่าคุณใช้สายตาในการทำงานค่อนข้างเยอะ ทำให้มีการปวดตา ล้าตา และก็ปวดกระบอกตานั่นเองค่ะ ห้า สุดท้ายนะคะ ตอนกลางคืนเวลาขับรถ เห็นแสงไฟข้างถนน หรือว่าแสงไฟท้ายรถ ฟุ้งกระจายผิดปกติ แสดงว่าสายตาของคุณเริ่มมีการเปลี่ยนแปลง ทำให้การมองเห็นชัดน้อยลง ถ้ามีห้าอาการเหล่านี้ รีบพาตัวเองเข้าไปเช็คสายตาด่วนเลยนะคะ